ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพระพุทธเจ้านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พร้อมด้วยคณะกรรมการและผู้แทนกลุ่มมวลชน ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มาพร้อมกัน ถวายพระพรชัยมงคล แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทในวาระนี้ ข้าพระเจ้าทั้งหลายล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงทุ่มเทพระวรกาย กำลังพระปัญญา ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนชาวไทย ทรงห่วงใยในความทุกข์ร้อนของปวงประชา และพระราชทานความช่วยเหลือเอื้ออาทรเสมอมา ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาเช่นนี้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงสถิตในดวงใจของอาณาประชาราษฎร์โดยทั่วกันณมหามงคลสมัยนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลบันดาลดลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยทรงพระเกษมสำราญพระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล สถิตสถาพรในไอศูนย์สิริราชสมบัติเป็นพระมิ่งขวัญร่มฉัตรปกเกล้าเหล่าประสงค์นิกรชาวไทยตราบนิรันดร์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ